ล่าสุดพี่น้อง มาหน้าอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดลวดหนาม เล่าลือลวดหนามเก่าออกไปใส่ เกียบพ่อพี่น้องได้สองเซนแต่ว่าสิซื้อมาใส่อยู่ดอกมันเป็นได้สามเซนค่ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ เราลือออกจากคู่สางเก่านี่ ที่พอล้อมไว้ อันนี้ให้เราเฮ็ดไปหอดพูนพูนพูน เราเฮ็ด เฮ็ดง้อมง้อมอยู่นั่น แล้วก็สิอ้อมแม่หัน ให้เราขุดเสาเก่านั่นล่ะไปใส่ทางนั้น ทาง ได้สองเซนแล้วพี่น้องบัดนี้ ล้อมให้หน้าให้นี่ไว้พร้อมเป็น เป็นสัดเป็นส่วนละบัดนี้บัดยามเพิ่นเลี้ยงงัว หน้านี่เพิ่นพี่น้องกันนี่เพิ่นก็ว่าสิเลี้ยงงัวว่าซั่นเพิ่น สิขังไว้ในหน้าเพิ่นเลยก็เลยว่า เฮาล้อมหน้าเฮาไว้ก่อนเพราะว่าหาเฮาปลูกแนวกินเนาะค่ะ ยามแล้งยามเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็สิได้ ปลูกหยังก็อยากปลูกบ่ต้องย้านงัวกินอันนี้ปล่อยทางไว้ถ้าให้รถไถเข้าเด้อพี่น้อง รถไถนารถเกี่ยวข้าวให้เพิ่นลงไปนี่ ก็เลยสิบ่ทันได้เฮ็ดสิไปเอาเสา มาให้เอาท่อให้เราอันนี้อยู่ให้เรามาฝังเป็นท่อถอดออกถอดเข้าได้มั้งพี่น้องเราเฮ็ดไว้ดีดี เนี่ยก็กันได้ระดับหนึ่งอยู่ จ้า เสาจวนก็ สั่งเพิ่นเอามาให้ เสาใหม่นี่ล่ะพี่น้องเด้อ นี่จากนี้ไปนี่เราสิเอาอันอยู่ข้างในมาต่อว่าซั่นแล้วว่า เออได้ดีคักอยู่ดอก เฮ็ดเก็บของเก่ามาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยสิซื้อลวดใหม่มาใส่เส้นที่สาม เราเฮ็ดไปก่อนเอาว่ามันสิขาดส่ำใดค่ะ นี่เราก็เฮ็ดให้ดีอยู่ พ่อใหญ่ก็ได้ ก็ค้ำเสานี่เป็นเสาปูนเท ปูนอย่างดีเด้นี่หลักแดน ก็เลยให้เราเอาเสานี่เป็นเกณฑ์ไปเลยขันลวดค้ำหัวท้าย ค่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ เสา ไม่กะ ย่างได้เพราะว่าตอนที่ปั่นหน้ากันเนาะน้องเป็นผู้เฮ็ด เกตคันแท้ให้ เล่าผันบ่อยู่ อยู่คู่แดนมาหากะกลางหลักสนด <laughs> ทางนี้เราอยู่หน้าให้นี่ไหมพี่น้องขึ้นมาย่านหน้าของยายนี่แหละ มาใส่กันบ่เอามาไว้กลางหลัก ก็เลยกลายเป็นผลดีสำหรับยายบัดนี้ยายล้อมหัวก็เอาหลักสนดเป็นเกณฑ์เนาะค่ะหลักแดน เลยเลยฟังทางนี้ก็เลยได้ย่าง ย่ำตัดหญ้า อันนี้คือย่างได้คือกันนั่นแหละแต่ว่ามันทางน้อย ค่ะประมาณนี้จ้าพี่น้องกลับบ้านก่อนไปหาตะปูมาให้เล่าก่อนเด้อแล้วว่าตะปูบ่พอว่าซั่น น้องเอ้ย